กระโดดแม่กระโดดแม่
<laughs>
ไม่เอามันก่อนก็ได้
ให้น้องเก่งกระโดดเข้าปากนะ
ใช่ใช่ อร่อยมากเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะลูกเงาะของเขาเป็นอย่างนี้ครับคนที่มาที่นี่ส่วนมากเขาสั่งอะไรกัน
ปลาราดพริกกระพงจระเม็ดยำสามไข่ปลาหมึกคลุกฝุ่นไม่หมดเดี๋ยวห่อใส่ถุงได้ค่ะที่นี่
สวัสดีทุกคนนะอยู่กับบอลในรายการอร่อยบอกต่อครับก็วันนี้นะฮะเราจะไปชลบุรีกันครับไปหาของกินอร่อยๆกันเรา list ไว้แล้วประมาณห้าร้านเนอะมีอะไรบ้างรอติดตามดูได้เลยครับใครนะฮะที่มีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนก็มาคอมเมนต์กันในคลิปได้หรือว่าอยากให้เราไปกินร้านอื่นเป็น vlog แรกเนอะใช่ไหมพี่บอลสำหรับแบบการไปทัวร์ชลบุรีเนอะเดี๋ยวเราไปรับ
เอาชุดว่ายน้ำมาปะเนี่ยเอาชุดว่ายน้ำมาปะเนี่ย
ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้ถอดเสื้อเลยสบายมาก
อ๋อ
ตอนนี้ครับบอลอยู่ที่หาดวอนนะครับบางแสน
เราจะออกเรือกัน
เงียบๆฮะ
ไปตกหมึก
ตกตอนนี้นะร้อนตายหูไหมเดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นที่เป็นของหมึกเดี๋ยวไข่หมึกดีไหม
ดี
เออชอบคนนี้ชอบมีไข่หมึกแบบห่อใบตองเว้ยร้านหนึ่งราคาแบบยี่สิบบาทมีทอนอ่ะ
ยี่สิบบาทมีทอน
อ่าก็ร้านน่าจะอยู่แถวหาดวอนเนี่ยเดี๋ยวลองไปเดินหาดูกันครับวันนี้มีทั้งหมดประมาณห้าร้านอันนี้เป็นร้านแรกครับ
ป่ะ
เขาก็มีขายหลายอย่างนะไม่ใช่แค่แบบไข่หมึกอย่างเดียวแต่ว่าตรงกลางนั้นก็คือไข่หมึกที่แบบโดดเด่นมาก เดี๋ยวเราสั่งเลยแล้วกันสักห้าไม้ไหมพี่บอล
จัดไป
เฮ้ยหรือว่าหกดีคนละสองกินปะ
ไม้ไม้เท่าไหร่อะ
ได้ไม่ลงได้ลงตัวใช่ป่ะ
พี่บอลกินปะใช่จะได้ลงรัวคนละสองปะเออเขาบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ด
ราดเลยไหม
เราได้ไข่หมึกย่างใบตองมาละฮะหอมมากๆเลยทุกคนดูดิทุกคนมันอวบหนันมากนี่ไม้ละสิบบาทเองอะ
อวบหนัน
อวบหนันจริงๆดูเดี๋ยว อือหืออร่อยมากเลยอะมันแบบเนื้อมันแน่นแล้วมีความแบบเค็มๆหอมๆไม่ไหม้
เขาย่างเขาแบบใช้ไฟอ่อนนะค่อยๆย่าง
อืม จิ้มน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มคือแบบเข้มข้นมากดูดิ หอมปักมันอย่างนี้เลยจิ้มเข้าไป อือหือหือน้ำจิ้มรสเด็ดจริงจริงนะหกไม้เนี้ยขอหมดเลยอะแล้วค่อยไปซื้อ
แล้วตอนแรกบอกว่า ห้าห้าไม้ก็พอ
สักห้าไม้ไหมพี่บอล
จัดไปไม้ป่ะ
สิบบาท บอกเขายี่สิบมีทอน อือหือ กินแค่นี้กลับเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ชื่อร้านโบ๊ทไข่หมึกย่าง
โบ๊ทไข่หมึกย่างนี่พี่โบ๊ทนะฮะเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยนี่ผมเคี้ยวยังไม่หมดเลยฮะเนี่ยทำไมมันต้องใช้ใบตองอ่ะพี่โบ๊ท
ห่อให้เซ็ตตัวครับ แล้วมันหอมขึ้นใช่
ให้เซ็ตตัวแล้วก็หอมใช่ไหม
ให้ไข่มันเซ็ตตัวแล้วก็มันมันก็หอมขึ้น
เมนูนี้ขายดีสุดเลยป่ะ
ก็โอเคนะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะตอนหลังมาผมลองหมึกช็อตดูถือว่าขายดีเหมือนกัน
จันโบ๊ทให้ลองหมึกช็อตจันโบ๊ทจับมาแล้ว
เดี๋ยวรอให้ตัวหลับ อย่างนี้นะครับนะครับ
จาน จาน ทำไงอะ
ครึ่งโล
กินดิ
ตาก็กินได้เหรอพี่
ตัวเลย
ฮะ
ทั้งตัว
อุ้ยมันดึบๆอ่ะไม่กล้ากิน
เอาเร็วดิเร็วดิ
ต้องลองต้องลอง
อ่ะ
เอาเข้าปากไปเลย
ไม่ขายรับประกันเลย
ไปเลย เฮ้ยเรากลัวอะไรเนี่ย เออ
นั่นแหละ คือไฮไลท์
ไม่คาวเลย
หวาน
หวาน อร่อยอร่อย
ใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยไม่เคยกินเลย
ตอนนี้เราอยู่
อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวหน้ามนร้านนี้เราเคยมากินแล้วเป็นร้านโปรดของพี่ทิงเขาพี่ทิงเป็นคนพามารู้จักร้านนี้ซึ่งตอนนั้นเรามาถ่ายงานที่นี่เหมือนกันรู้สึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยแล้วก็มีลูกเงาะ งงดิลูกเงาะคืออะไร
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกเงาะคืออะไรแล้วแบบเจ้าของร้านคือก็คือคนนั้นอะ วันนี้พี่มนไม่อยู่นะฮะคนที่เราเคยเจอเมนูเขาจะเป็นอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะน้ำแห้งยำมีหมดเลยคือมาทีไรบางแสนพี่ทิงต้องมาร้านนี้ตลอดเหมือนเป็นหุ้นส่วนอะ
จริง เออ
จริงๆเอาอะไรอีกอะอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน ดูดู
นี่ไม่ต้องดูเมนูด้วย
ถ้าเป็นช่วงเด็กมอบูเปิดอะคือเด็กเต็มเลย
เด็กก็จะวาดรูปเล่นขีดเล่นไปเรื่อยๆนะนี่คือพี่มนหน้าเขาเอามาเป็นแบบโลโก้ร้านแล้วก็สักหน้าตัวเองตรงนี้อีก
อืม
นี่นะครับบอลสั่งก๋วยเตี๋ยวโบราณมาเป็นเส้นบะหมี่นะน่ากินมากเลยแล้วเขาก็ยำมาให้ด้วยมีไข่นะครับผมนี่ไข่ต้มแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบมีหมูสับครับทุกคนนี่แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีตับส่วนอันนี้นะฮะเป็นเกาเหลา ลูกเงาะต้มยำน่ากินนะลูกเงาะของเขาเป็นอย่างนี้ครับเงาะไหมเหมือนเงาะไหมน่ากินมากดูเส้นดิเส้นบะหมี่คือแบบอร่อยชัวร์ อืม อืม อร่อยเลยแบบไม่ต้องปรุงอะไรแล้วคือยำมาดีมาก หนึบหนึบอ่ะอืมเส้นบางแต่หนึบ
อืม
อร่อย เส้นบะหมี่ดี
เชื่อว่าอร่อย
ไปชิมลูกเงาะต้มยำเลย เขาก็จะใส่ถั่วงอกมาแล้วก็มีผักบุ้งให้ด้วย อืมอร่อย
รสชาติเหมือนง้อไหม
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
แต่อันนี้เป็นเหมือนภายนอกอืมเขาก็เลยเรียกลูกลูกเงาะเหมือนหมูสับแล้วก็ผสมด้วยวุ้นเส้นรอบๆมันก็เลยดูเหมือนลูกเงาะไหมเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
ไหน
มาทีไรสั่งทุกทีมันอร่อยนะอืมนี่อย่างเงี้ยนี่ ทั่วไปถ้าสั่งต้มยำแล้วปรุงปะ
ไม่ปรุงยังไงก็ไม่ปรุงไม่เคยปรุงเลย
มาปรุงปะฮะเนี่ย ไม่ปรุงฮะเขาแบบปรุงมาดีอะ ไปไปเจอกันร้านถัดไปครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนี้หาร้านไม่เจอฮะ ร้านชื่อว่าโดนัทเป็นรู สั่งอะไรดีอ่ะปกติเขากินอะไรกันครับ อุ้ยแต่ผมอยากชิมหมดเลยมีกี่รสนะครับที่นี่
มีสี่ครับผม
อ๋อสี่รสนี้เลยใช่ไหมฮะขายยังไงนะเป็นชิ้นอ่ะ
ขายเป็นกล่องครับผมกล่องหนึ่งมันจะมีห้าชิ้นแล้วก็คละรสได้ครับเหมือนถ้าเกิดลูกค้าเอารวมเนี่ยครับมันจะเหมือนเบิ้ลได้ชิ้นหนึ่งไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
กล่อง อ๋ออ๋อ
ทางร้านเราอะค่ะโดนัทเนี่ยจะเจาะรูก่อนลงเนี่ยค่ะ
จิ้มลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่นี้เองอ๋อแล้วก็หมุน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 
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้า
แล้วเดี๋ยวมันก็จะพองขึ้นมาใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่จ้า
ตอนแรกร้านหนูไม่ใช่ร้านใหญ่แบบนี้นะร้านหนูเป็นร้านแบบเหมือนกระท่อมเล็ก
อ๋อ อ๋อที่พี่บอล search ป้าแล้วอยู่ด้านนู้นแล้วที่หาไม่เจอ
ใช่
ๆหนูย้ายมาเพราะว่าคนมันเยอะแล้วหนูสงสารลูกค้าเขายืนรอแบบกลางแดด
อืม อืม
อันนี้สูตรหนูก็คิดเองหมดเลยปรับเองหมดเลย
จริงเหรอ นี่โดนัทเป็นรูนะครับ
เป็นรูโดนัทไม่ใช่โดนัทเป็นรู
เป็นรูโดนัทเนี่ยแฮชแท็กใช่เราจะมาชิมหน้าช็อกโกแลตก่อนนะฮะ
ไม่โชว์เลย
อ๋อเลยอ่ะอ๋อ ร้อน ร้อน
เอาออกมาดิ
อืม แป้งนุ่มมากอ่ะคือตัวโดนัทจืดแล้วมันได้ผงเนี้ยเข้ามาเพิ่มความหวานเพิ่มรสชาติเบาๆกินแล้วรู้สึกไม่แน่นเกินไปอร่อยมากเลย
นุ่มปะ
จริง มันไม่ได้หวานอะนึกออกปะมันไม่ได้หวานเกินเบอร์มันแบบเรียกว่ากำลังดีอะ
คือเขาเหมือน คุมรสชาติกับ
กลางๆเออคุมรสชาติได้ดีมาก
กับแป้งกับผงที่โรย
ใช่ เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มมา insert ละ
ไม่ต้องพูด
ตัว icing ธรรมดาจะเหมาะกับคนที่ชอบหวานหน่อยอืมแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือแป้งเขาดีมากจริงๆทุกคนโดนัทเป็นรูอันนี้คืออร่อยจนเป็นลมเป็นลม นี่นี่มัทฉะ อืม น้ำมันแทบไม่มีเลย
อืมไม่อมน้ำมันไม่อมน้ำมันเลยอันนี้คือมันม่วง
น้อยมาก มันม่วง อืม ชิมปะอ่ะให้ชิมตอนร้อนๆ
อืมกินแล้วแบบยีสต์มันไม่ได้ไปอืดในท้องอะ
ใช่ถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพแล้วอยากกินต้องทำยังไง
สั่งส่งต่างจังหวัดได้เลยค่ะ เนี่ยหนูทำทุกวัน
จริงเหรอ
แล้วรถเย็นก็จะมารับ
เราต้องไปทอดเองเหรอ
หนูทำแบบที่สำเร็จไปแล้วแยกแยกผงให้หนูใส่แบบนี้ใช่ไหมก็เอาไปอุ่นแค่เอาไปอุ่นค่ะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย
ตามขั้นตอนนี้
ใช่
ร้านต่อไปคือ
มันไกลอ่ะจะไปเหรอ
จริงเหรอไกลขนาดไหน
เออไกลลิบเลย
ไกลลิบเลยเหรอ
เออไกลลิบเลยชื่อร้าน
อ๋อชื่อร้านเหรอ
โหถึงแล้วเนี่ยลงเลย คนไหนเป็นเจ้าของร้าน
คนไหนเป็นเจ้าของร้านคือสองคนพี่น้อง
หุ้นการอ๋อ
แต่ตอนหลังนี้จะให้หลานมาคอยดูแลดูแล
คนที่มาที่นี่ส่วนมากเขาสั่งอะไรกัน
จะมีปลาราดพริกกระพงจระเม็ดยำสามไข่ แล้วก็จะมีปลาหมึกคลุกฝุ่น กุ้งแช่น้ำปลาเขาก็จะสั่งกันเยอะ
อุ้ยดีเอาสักสี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สี่อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่หมดเดี๋ยวห่อใส่ถุงได้ค่ะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวตามไปนะคะ
ได้เลย ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
เราไปดูนะคุณอาคุณป้าทำกันเถอะ ชิมก่อนตลอดน่ากินมากดูดิ กระเทียมคือแบบดูดิโอบล้อมน้องสุดๆนี่วางตรงนี้เลยกันคุณคูณเนี่ย
เห็น ซูชิเหรอ
ซูชิซูชิข้าวเยอะไปหน่อยนะ หืม กั้งแน่นๆ หืมเนื้อมันเด้งสู้ฟันมากเลยอร่อยจัดสดมากหืมอยากให้ทุกคนได้กินร้อยห้าสิบบาทได้ประมาณหกเจ็ดหกถึงเจ็ดตัว ยำสามไข่ต่อดีกว่ามีไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะแล้วก็ไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูรวมกันแล้วก็ราดน้ำยำ พริกนี้ทำไงดีอะ
กินเลย
กินเลย
เหรอ
ไม่เผ็ดหรอกพริกปลอม
ทุกอย่างสดหมดเลยอะหลาย texture รวมกันไข่ปลาเรียวเซียวคือหนึบหนึบเม็ดใหญ่ไข่ปูก็คือแบบร่วนๆหน่อยส่วนไข่แมงดาหนึบดีมากเลยอะ เนื้อฟูมาก my god
คือราคาสองร้อยห้าสิบ
อืมมีมีที่ไหน
ซื้อปลาเองสองร้อยห้าสิบนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลยนะ
ไม่น่าได้แล้วป่ะ
อืม
ก็อาจจะได้แต่แต่ว่าตัวเล็ก
อ่า
หนูว่าตัวเล็ก
ไม่ใช่ใครเนี่ย
ใช่
สดจริงเนื้อแน่นมากทอดได้แบบกรอบได้ที่อ่ะเขาราดน้ำปลาไปตอนที่มันแบบขึ้นมาแล้วมันแบบซึมเข้าเนื้อ
คุณป้าทำน้ำยำจานต่อจาน
อืมใช่ ขอกินเพียวๆแบบไม่ไม่ได้จิ้มดูนะ อืม หมึกคลุกฝุ่นนี่เราเลือกตรงนี้ดีกว่า
หมึกตัวใหญ่มาก
อืมหมึกตัวใหญ่มาก
แล้วเป็นหมึกไข่ด้วย
แฉะแฉะชุ่มชุ่มน้ำเลย ตัวใหญ่มากหมึกไข่ อืม นุ่ม มันไม่ได้กรอบนะเพราะว่ามันโดนราดด้วยน้ำยำส่วนตัว ชอบกั้งสุดครับ <laughs> ไปอีกสักหนึ่งแล้วกันขอตัวไปกินก่อนนะฮะ ให้พี่บอลได้กินบ้าง กั้งเป็นไงบ้างครับจาน นี่เข้าปากไปเข้าปาก
เอาจริงมั้ย กระเทียมอย่างเดียวก็อร่อย
อืมงั้นกั้งไม่ต้องกินเดี๋ยวกินให้
ไม่เป็นไรไม่ให้
<laughs>
ผมตรงไงวะ
ตรงอะไรอ่ะ
ตรงพังเหรอ
<laughs> เราไปร้านสุดท้ายกันดีกว่าทุกคนชื่ออ้าวเห้ยกุ้งเต้นเขาบอกว่าขายดีมากคนเยอะมากเดี๋ยวลองดูไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกนะฮะสำหรับกุ้งเต้น
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ต้องสั่งยังไงบ้างครับปกติ
เผ็ดมากกลางน้อยปลาร้าไม่ปลาร้าครับ
อ๋อแล้วมันมีแบบมันเห็นมีเขย่ากับไม่เขย่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาส่วนมากกินอะไรกันนะ
กินเขย่าก็กินเลยครับ
น่ากินมากเลยอ่ะนี่กุ้งเต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่เคยกินเลยมีกี่ตัววะเนี่ย หนึ่งสองล้านหนึ่งอ่ะ ไปจับมาจากไหนอะพี่
น่าจะบอก
บอกบอก
น่าจะบอก
มีคนมาส่งผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมีคนมาส่งอ่ะอุ้ยเนี่ยเด้งๆเลย จะกระโดดอยู่ในปากมา
กระโดดอยู่ในกล่อง
กระโดดอยู่ในกล่อง
กระโดดอยู่
มาเลยครับครั้งแรกในชีวิตนะฮะเปิดแล้วมันจะโดด
เขย่าเขย่าน้องหน่อย กระโดดแน่กระโดดแน่
<laughs> กินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะก็ต้องกินแหละทำยังไง
เขย่ามันก่อนก็ได้
ให้น้องเก่งกระโดดเข้าปากนะ
ใช่ใช่
เอาไปเลยไปเลย
ไปเถอะเนี่ยมา ไปครับกุ้งเต้นนะฮะครั้งแรก
ปิดฝาปิดฝา
อร่อยอ่ะ ดีมาก โอ้โหเด้งไม่หยุดเลยหมายกอดอือหือ อธิบายไม่ถูกอ่ะอร่อยอ่ะอธิบายรสชาติไม่ถูกอ่ะมันก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนลาบอ่ะ feel เหมือนลาบอ่ะเออรสชาติเหมือนลาบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะมันมีข้าวคั่ว
มีข้าวคั่วมีทุกอย่างเหมือนกัน
ชอบแหละ
ถ้าจะชอบอยู่นะ
เออ
น้ำปลาร้าอร่อยรสชาติดี
กิน
กินคนเดียวเลยมั้ง
ไม่แบ่งใคร
ตอนแรกบอกว่าจะกินได้หรือเปล่าจะกินได้หรือเปล่า
น้องมันเต้นเต้นเต้นในปากหรือเปล่า
กินคนเดียวจริงทุกคน ถ้าไม่รวมที่มันโดดออกไปก็คืออยู่ในท้องบอลหมดละ คือเขาทำน้ำยำดีมากอะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ ห้า ร้านวันนี้ที่บอลไปมีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นออเดิร์ฟนี่กุ้งเต้น หรือแบบไข่ปลาหมึก หรือเป็นแบบมื้อหนักๆ หรือเป็นโดนัทอีก เออ ใครชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้ หรือว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะว่าใครมีร้านเด็ดในชลบุรีเม้นต์มาบอกกันได้ หรือว่าอยากให้ไปกินร้านไหน หรืออยากให้ไปรีวิวที่อื่นอีกอะไร
จังหวัดไหน
จังหวัดไหนอีกเออบอกกันมาได้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บอลด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ